อีกหนึ่งเรื่องราวที่โอ้โหผมคิดว่าแฟนคลับน่าจะช็อกกันนะครับวงการบันเทิงญี่ปุ่นมีศิลปินหลายคนที่ติดโควิดนะครับล่าสุดอีกหนึ่งรายแล้วเป็นสมาชิกของวงไอดอลชื่อดังเลยอย่าง AKB48 นะครับกับสาวคนนี้คาโยโกะทาคิตะครับ ในช่วงนี้นะครับเหล่าคนดังในหลายประเทศได้กลับมาติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับที่เริ่มมีการแพร่ระบาดกันอีกระลอกเป็นจำนวนหลายคนซึ่งก็รวมถึงคาโยโกะ ทาคิตะไอดอลสาวสมาชิก AKB48 Team B ด้วยโดยทางต้นสังกัดนะครับได้ยืนยันครับว่าทาโยโกะ ทาคิตะได้ติดโควิดจริงแล้วก็ได้เข้ารับการรักษาตัวแล้วนะครับส่วนในตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการกักตัวแยกกับสมาชิกคนอื่นๆตามขั้นตอนครับ
จากแถลงการนะคะระบุว่าคาโยโกะค่ะมีไข้ขึ้นสูงราวๆ 37.2 องศาเซลเซียสนะคะมาตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมค่ะโดยในวันถัดมานะคะเธอมีอาการดีขึ้นแต่ในวันที่ 11 กรกฎาคมค่ะประสิทธิภาพในการได้กลิ่นและการรับรสของเธอนั้นแย่ลงอย่างมากซึ่งเป็นอาการที่บ่งบอกได้ว่าเธอน่าจะติดโควิดค่ะแต่เธอก็ยังไม่ได้รับการตรวจหาเชื้อไวรัสนะคะจนกระทั่งถึงวันที่ 18 ถึงเข้ารับการตรวจและผลตรวจก็ได้ชี้ชัดว่าเธอนั้นติดโควิดจริงโดยมีชาวญี่ปุ่นที่รู้ข่าวจำนวนไม่น้อยค่ะที่ไม่พอใจทางตัวเธอนะคะแล้วก็ทางต้นสังกัดด้วยที่ไม่ให้ไอดอลสาวนั้นเข้ารับการตรวจตั้งแต่มีอาการใหม่ๆแต่ทางต้นสังกัดค่ะก็ได้ออกมาตอบข้อสงสัยทันทีนะคะว่าคาโยโกะนั้นทำงานอยู่บ้านมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วและไม่ได้ออกไปไหนค่ะซึ่งถ้าหากว่าเธอนั้นจะออกไปข้างนอกบ้างเพื่อทำธุระส่วนตัวต้นสังกัดก็ไม่สามารถห้ามเธอได้ค่ะ
ก็มีรายงานนะครับว่าคาโยโกะได้มีการติดต่อกับทากิโฮทัตสึยะครับสมาชิกของวงอีกหนึ่งคนแต่ทางทัตสึยะเนี่ยบอกว่าตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็ไม่มีอาการป่วยแต่อย่างใดครับ แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามนะครับเธอก็ได้กักตัวอยู่แต่ในบ้านแล้วเช่นกันทางด้านของคาโยโกะเป็นสมาชิกวง AKB48 มาตั้งแต่ปี 2013 ส่วนในตอนนี้สมาชิกวง AKB48 นะครับก็ยังคงแสดงแล้วก็ทำกิจกรรมที่ AKB48 Theater ซึ่งอยู่ในย่านอากิฮาบาระของกรุงโตเกียวครับ ส่วนสถานการณ์ในตอนนี้กรุงโตเกียวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของไวรัสร้ายสูงสุดในญี่ปุ่นโดยในขณะนี้ครับมีผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นมากกว่า 24,000 รายและมีผู้ที่เสียชีวิตจากการเป็นโรคโควิดมาแล้วมากกว่า 980 คนครับ